ไง best friend อยู่เวรเหมือนกันเหรอ
เออว่ะ แต่ดีหน่อยว่ะวันนี้เคสไม่ค่อยวุ่นมาก
แล้วเป็นไงวิธีกูได้ผลป่ะ
inbox แทบแตก
เห็นไหมกูบอกแล้ววิธีกูอะเด็ดสุด
เด็ดหาอะไรล่ะ มีแต่ใครทักมาก็ไม่รู้ กูอยากได้แ
แค่
ค่คนที่กูชอบเขาทักมา
แล้วเขาได้มากดไลค์โพสต์มึงบ้างป่ะ
อืม ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่าอ่ะ
เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา เคสมึงมันยาก
เออว่ะแม่ง ยากจริง แต่กูตัดสินใจละ
ตัดสินใจว่า
กูจะเดินหน้าจีบวีนัส
ฮะ เดี๋ยวนะ ที่ผ่านมามึงพูดถึงวีนัสมาตลอดเลยเหรอ
เออดิ กูไม่อยากปล่อยมันไปอีกแล้วว่ะ กูอยากมีมันในชีวิตเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
เชี่ย กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากูจะได้ยินคำนี้จากปากมึง
เออ มึงน่าจะเข้าใจกูมากที่สุดแล้วอ่ะ แล้วกูต้องทำไงต่อดีวะ
มึงควรทำใจ คนนี้ยากมาก กูยังไปไม่เป็นเลย
มึงอย่าเพิ่งพูดตัดกำลังใจดิวะ
ถ้าในอดีตเขาชอบมึงได้ ปัจจุบันมึงก็ต้องลองดูอะ แล้วมึงรู้อย่างว่าวีนัสมีแฟนหรือว่าคนคุยหรือเปล่า
ถ้าตอนนี้กูไม่รู้เลยว่ะ
งั้นมึงก็ต้องสังเกตดีๆอะ เดี๋ยวกูลองไปแอบถามตองให้มึงจะได้สู้เต็มที่
กูควรเริ่มยังไงดีวะ กูรู้แค่ว่าวีนัสลาออกจากงาน แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ แค่นี้กูก็ดีใจแทบแย่ละ
งั้นเริ่มแรกมึงก็ลองชวนกินข้าวดูก่อน เลี้ยงที่ได้เจอกัน เลี้ยงที่มันลาออกจากงานหรือว่าเลี้ยงที่มันกลับบ้านอะไรก็ได้ แล้วก็ภาวนาว่ามันจะตอบตกลงไปกินข้าวกับมึง
มันจะยอมไปเหรอวะ ขนาดแค่ตอบข้อความกูมันยังไม่ตอบเลยอะ
กูถึงบอกไงให้มึงภาวนาเพราะกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่กูแน่ใจอยู่อย่างหนึ่งนะ
อ้าว
ถ้าเกิดมึงสู้เต็มที่อ่ะ สักวันหนึ่งอ่ะวีนัสก็ต้องเห็นความพยายามของมึง แล้วถ้าเกิดครั้งนี้มันไม่สำเร็จ มึงก็แค่ลองใหม่
อืม อย่างนี้สิวะ ค่อยเหมาะกับเป็นเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ยมึงแต่ถ้าเกิดวีนัสมันมีแฟนแล้วอ่ะมึงต้องหยุดนะ
เออ รู้แล้วนะ กูก็จะรออยู่เงียบๆนี่แหละไม่ต้องเป็นห่วง
อืม งั้นเดี๋ยวกูไปปั่น MM ต่อนะ ไม่มีอะไรเสร็จสักที
เออแค่นี้แหละ